ช่วงสนทนาพิเศษในรายการเช้านี้ที่อีสานใต้กันนะครับอย่างที่เราได้แจ้งให้คุณผู้ชมได้ทราบแล้วในช่วงตอนต้นรายการว่าเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของการป้องกันการระบาดของโรคพิษสุนัขบ้านะครับปกติแล้วก็จะเห็นในช่วงของหน้าร้อนแต่ความจริงแล้วมีในทุกๆหน้าหรือเปล่าทุกๆฤดูกาลหรือเปล่าและวิธีการป้องกันและการแก้ไขนั้นจะต้องทำยังไงบ้างวันนี้เราได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงนะครับจากท่านผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่สิบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับท่านนายแพทย์ดนัย เจียรกูลมาร่วมพูดคุยในรายการครับสวัสดีครับหมอครับ
สวัสดีครับ
คงจะต้องถามคุณหมอก่อนก็แล้วกันนะครับความเข้าใจเรื่องของโรคพิษสุนัขบ้าของคนไทยกันก่อนกับสถานการณ์การระบาดที่มันเกิดขึ้นในขณะนี้นะครับผมท่านครับ
ครับผมก่อนอื่นต้องขออนุญาตชี้แจงนิดนึงครับช่วงนี้ประเด็นของโรคพิษสุนัขบ้าเนี่ย
ครับ
นะครับกำลังเป็นกระแสที่ค่อนข้างแรงนะครับในสังคมเรานะครับเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยมีผู้เสียชีวิตด้วยโรคพิษสุนัขบ้ามากขึ้นเรื่อยๆ
ครับ ครับ
ถึงปัจจุบันนี้ก็เจ็ดรายแล้วครับ
โอ้โห
นะครับ นะครับทั้งหมดเจ็ดรายนะครับ
ถือว่าเยอะนะฮะ ครับ
ก็ อย่างที่ว่าเนี่ยพิษสุนัขสุนัขสุนัขกับคนตอนนี้ก็อยู่ใกล้ชิดกัน
เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนกันเลยเลี้ยงแบบดูแลใกล้ชิดกันเลยครับผม
เนาะเป็นเพื่อนกันเลยนะครับ นะครับ ครับผม คราวนี้บางทีความเป็นเพื่อนเป็นอะไรเนี่ยก็ทำให้เราละเลยบางอย่าง
อืม
นะครับบางอย่างอย่างเช่นการให้วัคซีนใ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 นสัตว์เลี้ยงนะครับอาจจะน้อยลง
ครับ
หรือบางทีก็คล้ายๆว่าค่อนข้างที่จะไว้ใจคิดว่าเอ๊ะเลี้ยงอยู่ในบ้านไม่น่าจะมีเชื้อโรคอะไรต่างๆเนี่ย
อืม ครับ
ความจริงสัตว์พวกนี้เขาจะมีเชื้อโรคอยู่ในร่างกายอยู่แล้วนะครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นสัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะสุนัขเนี่ยควรจะต้องมีการให้วัคซีนตั้งแต่สองเดือน
ครับ
อายุเขาได้สองเดือนเนี่ยควรจะ
สองเดือนนี้พาไปฉีดหนึ่งครั้งก่อน
ควรจะต้องฉีดวัคซีนนะครับแล้วก็ปีละหนึ่งเข็ม
อ๋อ โอ้โห
ต่อเนื่องไปเรื่อยๆครับ
อันนี้ไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะครับคุณหมอครับคือสองปีเนี่ยครั้งหนึ่ง
ปีปีละครั้งฉีดปีละครั้งแต่เริ่มที่สองเดือน
ปีละครั้งอ่าปีละครั้งหมายหมายถึง อ๋อ
อายุสุนัขสองเดือนเนี่ยควรจะต้องได้วัคซีนละ
สองเดือนไปฉีดเข็มหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับเอามาเลี้ยงเนี่ยสองเดือนเข็มหนึ่งแล้วจากนั้นปีละหนึ่งครั้ง
ใช่ ใช่ครับ ปีละหนึ่งครั้งครับปีละหนึ่งครั้ง
โอ้โหที่เลี้ยงกันมานี่ก็แสดงว่าเข้าใจผิดกันมาตลอดเลย
ครับผม
เข้าใจว่าพอมันมีเรื่องของการระบาดของโรคนี้ขึ้นมาก็ไปฉีด
อ่า
ครั้งหนึ่งมีป้ายอะไรห้อยคอมาก็แล้วกันไป
อ่าไม่ใช่ อ๋อครับไม่ใช่ครับไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหมฮะต้องปีละครั้ง
ควรละปีละครั้ง
โอ้โห
เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าถ้าเราฉีดปีละหนึ่งครั้งเนี่ย
ครับ
เราเชื่อว่าเชื้อโรคในสัตว์เนี่ยมันจะลดลง
อื
นะครับโครงการนี้เป็นโครงการในพระปณิธานของ
ม
ฟ้าหญิงจุฬาภรณ์
ครับผม
นะครับต้องการที่จะกวาดล้างโรคพิษสุนัขบ้าให้หมดในประเทศไทย นะครับเรามี concept สองอันก็คือว่าทำไงให้สัตว์ปลอดโรค
ครับ
คนปลอดภัย
อืมที่มีโครงการรณรงค์ขึ้นมานี่นะฮะ
นะครับ สัตว์ปลอดโรคคือต้องฉีดวัคซีนให้เขาได้เยอะที่สุด
ครับ
ก็คือปีละหนึ่งครั้งนะครับคนปลอดภัยก็คือเมื่อไหร่สัมผัส นะครับกับสัตว์เหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นการโดนกัดเอง
ครับ
นะครับโดนเลียนะ
อืม
โดนเลียโดยเฉพาะบริเวณที่เป็นแผลเนี่ย
ครับ
นะครับเขาเชื่อว่าเชื้อโรคบางทีมันอยู่ในสัตว์อาจจะเข้าไปที่คนได้
โอ้โฮ
ก็ต้องรีบไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าโดยเร็ว
ครับ
นะครับก่อนอื่นเนี่ยถ้าโดนกัดโดนข่วนโดนเลียเนี่ยก็อาจจะต้องล้างด้วยน้ำ <coughs> น้ำสบู่
ครับ
เยอะๆสักสิบห้านาที
เอารองเท้าแตะอะไรมาตบ เอาอะไรอย่างเงี้ย ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้ช่วยอะไรใช่ไหมครับ
ไม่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 ช่วยไม่ช่วย รองเท้าแตะบางทีเชื้อโรคเข้าไป
อ๋อ หนักกว่าเก่าอีกนะครับท่านครับ
<laughs> รองเท้าสกปรก
โอ้โฮ ต้องล้างด้วยน้ำสบู่ก่อน
ล้างด้วยน้ำสบู่สิบห้านาที
อันดับแรกนะครับ
เสร็จแล้วถ้ามีทิงเจอร์มีอะไรต่างๆนี่อาจจะใช้ทิงเจอร์ช่วยฆ่าเชื้อโรคได้อีกเบื้องต้นได้
ระดับหนึ่งนะครับ
ครับเสร็จแล้วก็ต้องรีบมาที่สถานพยาบาลใกล้บ้านนะครับ
ครับ
เพื่อจะไปรับวัคซีนให้ทันท่วงที
ครับ ขั้นตอนต่อไปเห็นว่าจะต้องตัดหัวสัตว์ชนิดนั้น ๆ เพื่อเอาไปตรวจด้วยใช่ไหมครับ?
โดยโดยปกติแต่เดิมเนี่ยเราเคยฟังตอนเด็กๆเนาะ
อืม ครับ
ถ้าโดนสุนัขกัดเนี่ยให้เฝ้าระวังสักสิบวัน
ครับ อืม
ภายในสิบวันเนี่ยถ้าสุนัขมีเชื้อพิษสุนัขบ้าเนี่ยก็จะแสดงอาการออกมาทันที
ครับ
นะครับอย่างเช่นดุร้ายน้ำลายฟูมปากนะครับวิ่งไล่กัดอะไรต่างๆเนี่ยนะครับอันนี้แปลว่าเขามีเชื้อพิษสุนัขบ้าละ
อื ม ครับ
นะครับก็ต้องตัดหัวไปตรวจนะครับ
อืม ครับ แล้วจริง ๆ แล้วโรคนี้เนี่ยมันเกิดเฉพาะหน้าร้อนไหมครับ เพราะปกติเห็นมารณรงค์กันหนัก ๆ เลยในช่วงของหน้าร้อน มันมีทั้งปีไหมครับหรือว่ายังไงครับ?
ครับมีทั้งปีครับมีทั้งปี
อ๋อ
นะแต่ว่าอาการของโรคอาจจะแล้วแต่ช่วงจังหวะบางทีช่วงนี้มันขึ้นเยอะหน่อยอาจจะเป็นเพราะว่าหน้าร้อนด้วยนะครับหน้าร้อนด้วยนะครับจริงๆมีทั้งปีเชื้อเชื้อโรคอยู่ในสัตว์มีนอกจากในสุนัขในแมวเนี่ย
อืม ครับ ครับ
บางทีในเนื้อวัวก็มีนะครับในวัวนี่ก็มีได้เหมือนกัน
โอ้โฮ แล้วเราจะดูแลป้องกันยังไงอะครับ คราวนี้ในเนื้อวัวมีเราไป
เนื้อวัว
มันจะต้อง
ก็ที่เคยเจอคือว่า
โอ้โฮงี้อันตรายมาก
มันจะมีวัว วัวที่ว่าคล้ายๆเป็นเขาเรียกว่าวัววัวบ้าเนาะแล้วก็เสียชีวิตลง
ครับ อืม
คราวนี้ในชุมชนเราก็จะเอาเนื้อวัวเนี่ยมามาแบ่งกันทานนะทานไปทานมาเนี่ย
โอ้โฮ
เราก็ไปตรวจไปตรวจ
เจอ
หัววัวปรากฏว่าหัววัวเป็นมีเชื้อ
อืม
คนที่ทานเนื้อวัวเข้าไปเนี่ยก็ต้องมารับวัคซีน
ครับ
นะครับอันนี้มีอยู่สองสามปีมีหนนะฮะสองสามปีก่อนก็มีที่อำเภอนาเยียมั้งครับ
อุ๊ย
แล้วก็ต้องมาฉีดวัคซีนกัน
กรณีแบบนี้ไหมครับคุณหมอ
นะฉีดวัคซีนกัน
โอ้โฮ แล้วปลอดภัยไหมครับ คราวนี้ครับ คนที่
เวลากินควรจะต้องเน้นที่คือเชื้อพวกนี้ถ้าโดนความร้อนมันเสียมันตายไว
ครับ
เชื้อโรคพิษสุนัขบ้าเพราะฉะนั้นถ้าเราไปทำสุกกินไม่น่ามีปัญหาอะไร
แต่คราวนี้คนอีสานน่ะสิครับ
ส่วนมากนะครับโซกเล็กโซกเล็ก
ชอบกินดิบ โอ้ นั่นก็จะอันตรายไปอีกใช่ไหมครับ
อันตรายอีกแบบหนึ่งครับ
อืม ครับ คราวนี้ในพื้นที่รับผิดชอบของ สคร.สิบ เนี่ยนะครับ รับผิดชอบในหลายจังหวัดด้วยกัน
ครับ
ในพื้นที่ตอนนี้สถานการณ์ถือว่าเป็นยังไงครับ เป็นพื้นที่สีแดงบ้างหรือยังครับท่านครับ หรือว่าเป็นยังไงครับ
ครับตอนนี้ของเรามีห้าจังหวัดนะครับมีอุบลราชธานีศรีสะเกษยโสธรอำนาจเจริญและก็มุกดาหารนะครับตอนนี้เราก็มีระบบเฝ้าระวังเป็นประจำอย่างเช่น
ครับ
ตรวจหัวสุนัขนะครับเป็นประจำอยู่
อืม
นะตอนนี้เท่าที่หัวบวกเนี่ยก็มีอยู่เกือบทุกจังหวัดนะครับที่ล่าสุดนี่รู้สึกจะขึ้นที่มุกดาหาร
ครับ
นะครับประมาณ สามสี่ หัว นะครับการนี้เราก็ได้รับความร่วมมือจากทีมปศุสัตว์เนาะคือถ้าเมื่อไหร่หลักการถ้าเมื่อไหร่หัวหัวบวกเนี่ย
ครับ อา ตรวจพบแล้วต้องทำยังไงต่อครับ?
นะปศุสัตว์จะต้องลงไปฉีดวัคซีน สามกิโลเมตร ในรัศมีสามกิโลเมตรอ่าสมมติว่าหัวบวกอยู่ที่ตำบลกอไก่เนี่ย
ในละแวกนั้น อ๋อ ครับผม
ก็ต้องไปฉีด ฉีดสัตว์นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามกิโลออกไป
โอ้โฮทุกตัว
นะ ทุกตัว
สแกนให้หมดเลยใช่ไหมครับ?
ครับ ล่าสุดเนี่ยเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยทีมปศุสัตว์เขตสี่นะครับจาก
ครับ ครับ
ขอนแก่นได้ได้มาช่วยเราลงไปทำวัคซีนให้สุนัขที่มุกดาหาร
ครับ
นะครับ ของเราโชคดีนิดนึงในเขตเรายังไม่มีคนเสียชีวิตครับ
อ๋อแต่เจอเฉย
อ่าโชคดีเรื่องแต่เจอครับแต่ปีที่แล้วมีที่อุบลนะหนึ่งราย
ๆ ใช่ไหมครับท่านครับ? โอ้โฮ
ที่อำเภอน้ำขุ่นหนึ่งรายนะ
ครับ
นะฮะ
ครับคราวนี้เรื่องของ
ก็น่ากลัว
เรื่องของวัคซีนบ้างครับผม คราวนี้วัคซีนความเพียงพอหรือปริมาณต่าง ๆ ที่ ที่จะออกไปให้บริการประชาชนนี่ถือว่าทั่วถึงไหมครับ หรือว่าจะต้องมีวิธีปฏิบัติยังไงถึงจะสามารถครอบคลุม และก็สามารถยุติโรคนี้ลงได้ครับ ปีนี้ครับ เป็นยังไงครับ?
นำเรียนเรื่องวัคซีนในสัตว์ครับตอนนี้เนี่ยทางกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขครับได้ประสานงานกับทางกรมปศุสัตว์นะครับว่า
ครับ
เบื้องต้นเนี่ยเราจะต้องมาร่วมมือกัน
อืม
ในการให้วัคซีนโดยเฉพาะวัคซีนในสัตว์
ครับ
นะครับก็ จะเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของทางกรมปศุสัตว์นะครับที่จะต้องดูแลเรื่องวัคซีนในในสัตว์
อ๋อ
กรมกระทรวงสาธารณสุขดูแลวัคซีนในคนในการรักษาพยาบาลคน
อ๋อ แยกกัน
แยกกัน
เป็น สอง แบบนะครับ
คราวนี้ในส่วนของวัคซีนในสัตว์เนี่ยเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ย
ครับ
แหล่งงบประมาณลงไปที่อบตทุกแห่ง
โอ้โฮ
นะครับเพราะฉะนั้นอบตสามารถที่จะซื้อ วัคซีนมาฉีดสุนัขได้
ครับ
นะครับโดยไม่ผิดกฎหมาย
อืม
เพราะฉะนั้นก็อันที่หนึ่งต้องสำรวจประชากรสุนัขก่อน
อ๋อ
ว่าในเขตพื้นที่ท่านมีสุนัขเท่าไหร่กี่ตัวฉีดวัคซีนหรือยังอันที่สองก็ต้องเตรียมการวัคซีนก็ฝากทางท่านอบตนะครับ
มีกี่ตัวอะไรยังไง อื ม ครับ
ให้เตรียมการทางด้านวัคซีนในสัตว์ให้พร้อมเพรียง ในส่วนการฉีดเนี่ย คงจะเป็นหน้าที่ของทางบริษัทร่วมกับทางกระทรวงสาธารณสุขแหละ
ที่จะต้องลงไปในพื้นที่
นะครับลงไปใช้ช่วยกันฉีดให้ให้ครบได้ให้ได้ นะครับถ้าเป็นไปได้ควรจะฉีดให้ได้สักร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อ โอ้โฮ
ก็จะดี
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ว่าปัญหานี่น่าจะหมดไปได้ แต่ที่มีปัญหาจริง
เออ
ๆ เนี่ยครับคุณหมอครับ ก็คือสุนัขในการดูแลของคนเนี่ยก็ถือว่าลำบากพออยู่แล้ว เพราะเขามีความเข้าใจที่ยัง ยังผิด ๆ อยู่ แล้วสุนัขจรจัดล่ะครับคราวนี้ครับ จะ เราจะควบคุมดูแลหรืออะไรยังไง มีวิธีสังเกตเขาไหมครับ เวลาที่เขาเข้ามา พัวพันใกล้ชิดกับเราเนี่ยนะครับ ในหมู่บ้านเราในชุมชนเราเนี่ย เราจะต้องทำยังไงบ้างครับ ถ้าเจอสุนัขจรจัดที่ ที่อาจจะเข้าใจว่าเป็นติดเชื้อพิษสุนัขบ้าเข้ามา ผมเห็นหลายชุมชนแล้วที่นำเสนอข่าวไปครับคุณหมอครับ
ครับ
ลองให้ข้อมูลสักนิดหนึ่งครับ
คืออาการของสุนัขบ้าเนี่ยก็จะค่อนข้างชัดนะฮะหนึ่งดุดุร้าย
ครับ
นะครับวิ่งไปวิ่งมาน้ำลายฟูมตาขวาง
อืม ครับ
เหมือนดุเหมือนพร้อมจะสู้พร้อมที่จะกัดใครก็ได้ที่เจอ
อืม
อันนี้เป็นเบื้องต้นเลยที่วิ่งไปวิ่งมาเนี่ยสุนัขจรจัด
ครับ
นะครับอันนี้เป็นข้อสังเกตถ้าเจอแบบนี้ก็ควรจะหนึ่งหลบ
หลบก่อนอันดับแรก
ไกลๆ
อย่าไปใกล้นะครับ
นะอันที่สองอาจจะต้องแจ้ง
ครับ
นะแจ้งเจ้าที่อาจจะเป็นทางปศุสัตว์ทางสาธารณสุขเองเนี่ยมาช่วย กำจัดหรือกักขังหรือจับสุนัขตัวเนี้ยอย่างให้ปลอดภัยที่สุด
อืม ครับ
นะครับเพื่อไม่ให้วิ่งพวกนี้มันจะวิ่งไปเรื่อยนะครับเจอชุมชนไหนเจอใครกัด
โอ้โฮ พล่านไปหมดเลย
อ่าเหมือนคนบ้าเหมือนเหมือนสุนัขบ้าก็วิ่งไปเรื่อย นะครับ
อืม
คราวนี้แนวทางของสุนัขจรจัดนี่รู้สึกว่า ก็มีหลายแนวทางนะครับถ้าเป็นเมืองนอกเนี่ยเขาก็จัด
ครับครับผม ทำยังไงครับ?
คล้ายๆจัดเป็น shelter ให้เป็น เป็นอะไรเป็นเป็นเป็นสถานที่เลี้ยงดูสุนัขจรจัดเฉพาะเมืองนอกนะ
เฉพาะอย่างงี้เหรอครับ อ๋อ
แต่ต้องมีแต่ต้องมีหนึ่งต้องมีสถานที่
ครับ
อันที่สองจะต้องมีเจ้าภาพ
ครับ
เพราะว่าพวกนี้มันต้องตามมาด้วยค่าใช้จ่าย
ครับผม
นะครับค่าใช้จ่ายวัคซงวัคซีนอะไรต่างๆเลี้ยงอาหารอีกใช่ใช่ครับ
ก็ต้องมีอะไรเลี้ยงดูวัคซีนอะไรต่าง ๆโอ้โฮ บ้านเรายังไม่มี
ครับ
ครับ ก็คือจะต้องมีสถานที่เฉพาะในการที่จะดูแลสุนัขจรจัดเหล่านี้
ครับผม ครับ
ครับ แล้วสุนัขที่อยู่ในการดูแลของเราและสัตว์เลี้ยงอะไรบ้างต่าง ๆ ที่เราควรที่จะต้องระวังครับ แล้วก็วิธีปฏิบัติครับท่านครับ
ครับเบื้องต้นคือผมผมเชียร์ให้ทำวัคซีนในสัตว์ให้ครบ นะครับโดยเฉพาะสัตว์ที่อยู่ในความดูแลของทุกท่านนะครับคงควรจะต้องไปฉีดวัคซีนหมาแมวนี่เป็นโรคพิษสุนัขบ้าได้หมดแมวด้วยนะครับ
อืม ครับ อืม
นะแม้กระทั่งหนูที่อยู่ในบ้านเนี่ย
อ้าว
บางทีหนูวิ่งไปมากัดเราเนี่ยเราก็ต้องมาฉีดวัคซีนนะ เพราะในหนูก็มีเชื้อ
สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม อย่างเงี้ยเหรอครับผม
อ่ามีเชื้อครับอ่าสัตว์แทะ
มีหมดเลย
สัตว์แทะหนูกระต่ายอะไรพวกเนี้ย
แฮมสเตอร์
แฮมสเตอร์
น่ารักๆ
อ่ามีหมดนะครับ
ที่หลายคนนอนด้วยกินด้วย
นะอ่าต้องระวัง
มี
ฮะ
โอ้โฮ
ครับ
แบบนี้ก็ต้อง
ก็เลยเชียร์ให้มาทำวัคซีนในสัตว์เยอะๆนะครับเราเชื่อว่าถ้าเมื่อไรเราทำวัคซีนในสัตว์มากๆเนี่ยเราจะช่วยลดเชื้อโรค
ครับ
นะครับที่จะแพร่กระจายไปสู่คนอันที่หนึ่งนะครับ
ครับ
อันที่สองเนี่ยค่าใช้จ่ายในการให้วัคซีนสัตว์ไม่แพง
ครับ
นะครับเข็มหนึ่งประมาณสักไม่เกินยี่สิบบาท
ฮะ
อ่า
ถูกขนาดนั้นเลยเหรอครับ?
ครับแต่ของคนในเข็มหนึ่งประมาณ สองถึงสามร้อย บาท
อาจจะแพงขึ้นมาหน่อย
ต้องฉีดห้าเข็ม
อ๋อ
ห้าเข็มก็พันหนึ่ง
อันนี้คือในกรณีที่
นะ
ที่เข้าใจได้ว่าน่าจะได้รับเชื้อ
ถ้าโดนโดนกัดนะ
อย่างงี้เหรอครับหรือยังไงครับ?
อ่าใช่ใช่ถ้าโดนกัดนี่ต้อง
อ๋อ
ประมาณห้าครั้งฉีด
ครับ
ค่าใช้จ่ายประมาณพันหนึ่ง
อืม
ถ้าเราไปฉีดสัตว์เสียแค่ยี่สิบ
ครับ
นะฉีดที่คนพันหนึ่งห่างกันตั้งเท่าไหร่ห้าสิบเท่า
ต้องไปแก้ที่ต้นเหตุอย่ามาแก้ที่ปลายเหตุ
ใช่เพราะฉะนั้นก็หนึ่งต้องลดเชื้อโรคในสัตว์ให้ได้โดยการฉีดวัคซีน ให้ได้ครอบคลุมมากที่สุดครับเท่าที่จะมากได้แล้วก็ปีปีละหนึ่งครั้ง
ครับ
นะครับอันที่สองเนี่ยเน้นการป้องกัน
ครับ
นะครับทำไงไม่ให้โดนสัตว์กัดข่วน นะครับหรือโดนแล้วต้องมีวิธีการนะครับไป ปฏิบัติตัวให้ถูกต้องโดยเร็ว นะครับการเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งครับถ้าเมื่อไหร่โดนนะครับสุนัขกัดนะไม่ว่าจะเป็นมีเจ้าของหรือไม่มีเจ้าของนะครับอันที่หนึ่งเนี่ยควรจะต้องล้างด้วยน้ำสบู่ นะครับให้ เยอะที่สุดประมาณสิบห้านาที สิบถึงสิบห้านาที นะครับหลังจากนั้นถ้าท่านมีพวกยาฆ่าเชื้ออย่างเช่นไอโอดีนเบตาดีนต่างๆก็สามารถที่ใช้เบื้องต้นได้ นะครับอันที่สองเนี่ย รีบมาสถานบริการใกล้บ้าน
ครับ
นะครับโรงพยาบาลชุมชน
รพ.สต.
โรงพยาบาลสตได้ครับโรงพยาบาลจังหวัดได้
อย่างงี้ได้หมดเลยใช่ไหมครับ? อืม ครับ
เพื่อจะมารับวัคซีน นะครับเราก็ฉีดประมาณห้าครั้ง นะเราฉีดวันที่ศูนย์ ศูนย์คือวันแรกที่ไปพบหมอก็จะฉีดเขานับวันที่ศูนย์
นับเป็นศูนย์ครับ
สาม เจ็ด
อ๋อ
สิบสี่ยี่สิบแปด หรือสามสิบ
ครับ
ก็ได้
อ๋อ
ถ้าเราฉีดสามเข็มศูนย์ สาม เจ็ดเนี่ยก็รอ วันที่สิบสี่เนี่ยถ้าหมาไม่ตายเนี่ยก็ไม่ต้องฉีดต่อเข็มที่สามที่สี่
ครับ อืมปลอดภัยแล้ว
ปลอดภัยแล้ว
อ๋อ
ประมาณนี้นะครับอันในในในเชิงป้องกัน
ครับ
นะครับ
ครับ
คราวนี้ก็จะมีบางคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงเขาเรียกว่าต้องฉีดวัคซีนป้องกันด้วยกันกลุ่มเสี่ยงอย่างเช่นเจ้าที่ปศุสัตว์
อ๋อเขาต้องสัมผัสอยู่แล้วประจำ
เจ้าที่ใช่เจ้าที่ต้องดูแลเกี่ยวกับเรื่องเรื่องสัตว์เลี้ยงต่าง
ครับ
เราก็มีวิธีการให้วัคซีนป้องกันไว้กันนะครับเรามีการเขาเรียกว่าฉีดวัคซีนป้องกันก่อนที่จะสัมผัสกับโรค
อืม ครับ ผู้ที่ออกไปปฏิบัติงานทุกคนเนี่ย
ครับผม
จะต้องได้รับการฉีดวัคซีนไปแล้ว
ครับครับ
ป้องกันตัวเองด้วย
ป้องกันตัวเองด้วย
นะครับคราวนี้ช่วงท้ายของรายการจริงๆครับอยากให้ท่านได้ฝากถึงคุณผู้ชมหรือใครก็ตามที่มีสัตว์เลี้ยงที่เลี้ยงไว้ในความครอบครองของตัวเองด้วยนะครับแล้วก็อาจจะต้องไปเจอกับเรื่องของสุนัขบ้าอะไรต่างๆที่เข้ามาในชุมชนเนี่ยนะครับอยากให้เขาป้องกันหรือระวังหรือยังไงบ้างครับท่านครับมีข้อปฏิบัติครับ
ครับผมเบื้องต้นอย่างที่นำเรียนนะครับก็ดูแลให้ให้ใกล้ชิดเลี้ยงเขาให้ดีนะครับรักเขาให้มากๆนะครับให้อาหารที่ดีให้วัคซีนยังเน้นเรื่องวัคซีนอยู่นะครับ ก็อันที่หนึ่งเนี่ยก็ก็อยากจะให้ดูแลในในส่วนของสัตว์เลี้ยงในความครอบครองของท่านให้ให้ได้รับ การวัคซีนอาหารให้ถูกต้องนะครับอันที่สองเนี่ยก็อาจจะต้อง ช่วยกันดูแลถ้ามีสุนัขจรจัดนะครับหาวิธีการ ช่วยกัน นะครับยังไงดีนะครับอันนี้ก็ฝากเป็นประเด็นทางทางทางชุมชนนิดนึงว่ามีแนวทางร่วมกันยังไงบ้างนะครับในส่วนของสุนัขจรจัด
ครับ
อันที่สามเนี่ยในส่วนของจรจัดเนี่ยถ้าไม่มีคนเลี้ยงจริงก็อาจจะต้องมีการ หนึ่งทำหมันสมมติอันที่สองในฉีดวัคซีนให้เขาหน่อย
ครับ
นะครับอันที่สามเนี่ยถ้ามี shelter ให้ก็หา shelter ให้ นะครับเพื่อป้องกันเนี่ยอันที่บอกอย่างที่บอกครับก็คือ สัตว์ปลอดโรคก็ต้องจัดการที่สัตว์ก่อน
ครับ
นะครับคนปลอดภัยก็ควรจะต้องเน้นย้ำเรื่องมาตรการป้องกันก่อน นะครับถ้าเจอสุนัขที่สงสัยก็อย่าไปใกล้นะหลบห่างๆแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับถ้าเมื่อไหร่สัมผัสโดนกัดโดนข่วนรีบมาหาหมอ
ครับ ครับ
นะครับเพื่อความปลอดภัยในชีวิตของท่านเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าโรคพิษสุนัขบ้าเนี่ย ถ้าเมื่อไหร่มีอาการในคนเสียชีวิตทุกราย
อืม
รักษาไม่ได้
ไม่มียารักษานะครับเอาละครับขอบคุณสำหรับท่านผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่สิบจังหวัดอุบลราชธานีท่านนายแพทย์ดนัยเจียรกูลนะครับที่มาร่วมพูดคุยและให้รายละเอียดในรายการนะครับแล้วก็ได้บอกถึงหลายๆเรื่องที่ควรน่ารู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของโรคพิษสุนัขบ้านะครับคุณผู้ชมสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยแน่นอนนะครับเอาใจใส่ในสัตว์เลี้ยงของท่านและก็ตัวของท่านเองด้วยนะครับก็จะหมดไปจากสังคมไทยแน่นอนเรื่องของโรคพิษสุนัขบ้านะครับนี่คือทั้งหมดของรายการเราในวันนี้นะครับผมประเทศธาราพร้อมผู้ร่วมรายการและทีมงานทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อนขอบคุณที่ให้การติดตามรับชมครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับผม